เรื่องเล่าไก-จิน ผลงานของเจมส์ คลาเวลล์ตอนที่ 7 ฮะ ที่นี่มีซ่องด้วยหรือครับ ฟิลิปอุทานด้วยความตกใจ ทั้งจอห์นและมัลคอมเห็นท่าทางของฟิลิปแล้ว ถึงกับต้องหัวเราะออกมา คุณจะเรียกมันว่าซ่องก็พอจะได้ครับ แต่ซ่องที่ญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกับซ่องในลอนดอน และอาจไม่เหมือนกับซ่องที่ไหนในโลก อีกไม่นานคุณก็จะได้สัมผัสด้วยตัวคุณเอง เพียงแค่คุณยอมจ่ายเงินให้กับโรงน้ำชา คุณก็จะได้เสพสุขกับสาวงามแล้วครับ ผมคงไม่ได้สัมผัสสาวงามที่นี่แน่ๆครับ ฟิลิปรีบปฏิเสธ แต่ผมมั่นใจว่าคุณจะได้สัมผัสมันแน่นอน จอห์นกล่าวยืนยัน จอห์นกล่าวต่อไปว่า ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเหรียญดอลลาร์เม็กซิกันที่ทำจากโลหะเงินแท้ แข็งค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับเหรียญทองโอบังของญี่ปุ่น งานนี้ต้องขอขอบคุณทาวเซนแฮร์ริส แยงกี้เฒ่าเจ้าเล่ห์ผู้เป็นกงสุลใหญ่อเมริกา ที่ทำให้ญี่ปุ่นยอมรับการแลกเปลี่ยนเงินตรา แถมทำให้พ่อค้าได้กำไรเป็น2ต่อ ทั้งตอนแลกจากเหรียญดอลลาร์เม็กซิกันเป็นเหรียญโอบัง และตอนแลกกลับจากเหรียญโอบังเป็นเหรียญดอลลาร์เม็กซิกัน สร้างความมั่งคั่งเป็น 2-3 เท่าเลยทีเดียว